สวัสดีครับ ช่อง Assawintime นะครับ วันนี้มาทำเป็นคลิปแมวนะครับ พอดีแฟนคลับขอมานะครับผม ก็เป็นคลิปแมวที่ผมไม่ค่อยได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะ มาหันมาทำ ROV นะครับ วันนี้ก็กลับมาทำคลิปแมวแทรกนิดนึงนะครับ ระหว่างกลางนะครับผม แนะนำแมวที่เลี้ยงอยู่ ตอนนี้มีอยู่ 4 ตัวครับ รับชมได้เลยครับ เป็นท่านอนท่าใหม่นะครับ ท่าแมวนอน แมวนอนด้วย skill ใหม่ นอนแบบคนครับ เป็นการก๊อปปี้ อื้อยืด <laughs> ตัวอย่างยาว
ดูสายตา
skill ใหม่ อ้าวพลิกแล้วอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้ยังนอนสบายอยู่เลย เออ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ ใช่ สุดยอด สบายไหม หลับไปเลย แอ้วลองด้วย มุงอะไรมนุษย์
ดินแดม อ้าว อ้าว พี่เช้ามาแล้ว เช้ามาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว งับขาหลัง
อุ๊ยเบาลูก
โอ้โห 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 ตบ ตบ อุ้ยโดนงับขาหลัง อุ้ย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 ใส่ตูดด้วย
โอ้ยเบาลูก
เออ ที่กระเด็นเลย หมูล้ม หมูล้ม หมูล้มโชว์หน่อยเร็ว หมูล้ม หมูล้มซื้อหมูล้ม นิ่ง เอาอู้ล้ม หมูล้ม อุ้ย ล้มใหม่ ล้มอีกรอบ หมดยัง หมดแล้วอ่ะ หมูล้ม เฮ้ยมันน้อยไป เอาใหม่ อุ๊ยสไลด์หมูสไลด์ ที่มาของคำว่าหมูสไลด์ เอาละดินดำดินดำอยากสไลด์ ดินดำสไลด์ ดินดำสไลด์ <laughs> โอ้ยืดเลย ดินดำสไลด์ มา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  ดินดำสไลด์ ดินดำสไลด์เอ้ยไม่ลงเอาดิ อะไร จ้องหน้า อะไร ไม่พออ่ะ เอ้ยดินดำสไลด์ พอแล้ว คึกเลยทีนี้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วอย่ากางเล็บนะ อย่ากางเล็บ
รักไหมครับ
พี่เนี่ยเหรอ พี่เหรอน่ารัก
ลูกชายฉัน
อุ้ยสู้พี่ไม่ได้หรอกอยู่เทียบกันนะ ใช่ปะ มาม่า มาม่านั่งแบบคนเลยดูดิ
<laughs> นอน
อ้าวนั่งเลย นั่งตักเลยได้ที่
อะไรอะลูก ลูกคอ มีลูกคอด้วยไง
เอาละ
<laughs>
ไปเลย
ทำคะแนนหน่อย เออ อุ้ย <laughs> โอ๊ย
อืม
เกิดอะไรขึ้น
ไปละ โอเคโอเคอยู่ก่อนอยู่ก่อน
<laughs> เออ
เล่นด้วยเล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วย
เกาคอเกาคอหน่อย
ไปละ อืม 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 อืมมันนะ อุ้ยกัด กัดทำไมอ่ะ
มันเคี้ยวดิ
อืม
มันเคี้ยว
ไปแล้ว
ตามตาม
แมวแย่งที่นอนนะครับ โดนยึดหมอนเรียบร้อย มามิ ทำไมถึงมาแย่งที่นอน มามิ เอ้า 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 ไม่ลุกด้วย เอ้า เอ้า มามิ <laughs> ถือว่าปลอดภัยแน่นอนต่ออะ ปลุกไม่ตื่นมามิ เอ้า ง่วง ง่วงจ้ะ ว่าไง ถีบแล้วโอ้ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แมวละครสัตว์ แมวคณะละครสัตว์มานี่เร็ว เช้ามงหัว ในเวลามงหัว มงอีกที มานี่ วนมา พูดรู้เรื่องเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วนมาตรงนี้ วนมาตรงนี้ เป็นไง อีกที่อีกที่ที่ที่พอแล้วมา โอเค เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก หลับบนแขนเลย อันนี้น้องน่าจะละเมอว่าได้กินขนมแมวเลีย ตื่นมาก็อิ่มพอดีเลย <laughs> สองสาม ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแมว คลิปROV ต่างๆนะครับ แต่คลิปแมวค่อนข้างทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็น หาช็อตที่แบบแมวเล่นกันแบบ พอหยิบกล้องมาจะถ่ายแมวก็ไปอย่างอื่นแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะขอเป็นลงคลิป ROV แทนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอพูดถึง ROV ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะช่วงนี้ที่บอกว่าลง rank นะครับ ลง rank ก็จะเป็นตัว mage ที่น่าสนใจ 3 ตัวนะครับสำหรับแฟนคลับ ROV ก็จะเป็นตัวคิกซี่1นะครับที่ใช้ลง rank ได้มั่นใจ confirm ครับ2อเลสเตอร์ครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นโรลิออนนะครับ ถ้าถามผมว่าใช้ตัวไหนเป็นหลักก็จะเป็นโรลิออนนะครับรองมาก็เป็นอเลสเตอร์แล้วก็คิกซี่ครับผม ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ